นิทานสอนใจ ช่องสกายฟ้าชาแนล อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจกันด้วยนะครับ
เรื่องสุนัขจิ้งจอกจอมตะกละ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง ซึ่งกำลังหิวมาก มันเห็นขนมปังและชิ้นเนื้อ ที่คนเลี้ยงแกะทิ้งไว้ในโพรงต้นโอ๊ก มันจึงย่องเข้าไปในโพรง และกินอาหารอย่างอร็ดอร่อย จนอิ่มหนำสำราญ เมื่อมันกินเสร็จและอิ่มมากเต็มพุง จนมันไม่สามารถออกไปจากโพรงได้ มันเริ่มร้องครวญครางเพราะน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น เจ้าสุนัขจิ้งจอกอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเดินผ่านมา และได้ยินเสียงร้องครวญครางของมัน เลยเข้าไปดูใกล้ๆ และสอบถามถึงสาเหตุที่มันร้องครวญคราง เมื่อเจ้าหมาจิ้งจอกตัวที่เดินผ่านมา ได้รู้ถึงสาเหตุของสิ่งที่เกิดขึ้น มันจึงพูดต่อเจ้าหมาจิ้งจอกตัวที่ติดอยู่ในโพรงต้นโอ๊กว่า เจ้าคงต้องอยู่ตรงนั้นแหละเพื่อนเอ๋ย จนกระทั่งร่างกายเจ้าจะกลับคืนสู่สภาพปกติ เหมือนตอนที่เจ้าคลานเข้าไป แล้วเจ้าจึงจะคลานออกมาได้โดยง่าย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความละโมบโลภมาก ย่อมนำทุกข์มาให้